สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวอยุธยานิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือบึงด้านหน้าของวัดเจดีย์ภูเขาทองนะคะ ขับรถผ่านเนาะก็เลยแวะ มองไกลๆนั่นก็คือเจดีย์ภูเขาทองนะคะ เห็นไม่ค่อยชัดนะคะในภาพ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนิดหน่อยนะคะ ปากทางก่อนถึงเจดีย์มีอะไรบ้างนะ จะพาไปชมกันจ้า นี่ถึงปากทางเข้าแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ เจดีย์อยู่ด้านในนะคะ อันนี้อยู่ด้านนอกยังไม่ถึงนะคะ จะถึงตรงซุ้ม มีไก่เข้ามาถวายหลายตัวเลยนะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เพราะว่าแวะแป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้ขึ้นแบบไปข้างบนอยู่นานนะ ไม่ ไม่ได้สักการะได้เต็มที่นะคะ พาไปดูไก่นิดนึงนะคะ ฝนเริ่มโปรยลงมาแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าเนาะ ชมบรรยากาศก่อนนะคะ ทางเข้าก็จะดูไกลสวยอยู่นะคะ ฝนมาตรงนู้นไกลๆแล้วนะคะ มาดูไก่กันค่ะ ไก่ที่เขามาบนถวายเนาะ สวยน่ารักมากเลย เห็นแล้วอดใจถ่ายรูปไม่ไหวนะคะ ดูมีแต่สวยๆนะคะ น่ารักมาก สีสันสวยงามค่ะ จะขอกราบไหว้อยู่ห่างๆหน่อยนะคะ นี่ออกมาแล้ว อันนี้เป็นภาพเจดีย์เนาะ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย